อืม เอาน้ำด้วยไหม เอาน้ำด้วย อ่ะ ซดน้ำ ดูด แซ่บบ่อีหล่ะ แซ่บบ่ เอาอันนี้ เอาไข่ขาวพร้อม
ใช่
แซ่บ แซ่บหลายบ่
เจ็บ
แซ่บหลาย
ใจ
แซ่บแซ่บ อืม แซ่บแซ่บ โอ้ เช็ดปาก เช็ดปาก อะกระดาษ อะกระดาษ เปลี่ยนอาหารบ้างพี่น้องจ๋า กินแต่ข้าวแต่ข้าวต้มแต่โจ๊กแต่นั่นหลายเพิ่นก็เบื่อ สรรหาวิธีมา มาม่าเปล่าเปล่ามันก็เบื่อ ใส่น้ำใส่หมูมันก็เบื่อ มื้อนี้มาเปลี่ยนเป็นมาม่าใส่อั่นปลาแซลมอน อ้าม แซ่บหลาย มักหลาย ซดน้ำซั้นจูดจูดอยู่ แซ่บหลายบ่
เจ็บ
แซ่บ แซ่บหลาย เอาใหม่เด้อ แซ่บหลาย
เจ็บใจ
แซ่บหลาย <laughs> เล่าหน่อย แซ่บหลายบ่บ่ ยาสิป้อน แซ่บหลาย อ่ะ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 ซดอ่ะ แซ่บหลาย อืม แซ่บหลาย เอาเอาตักตอนบัดนี้ เอาเอาตักบัดนี้เบิ่ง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 ย่าสิตักตอนให้ ตักตอนมาม่าบ่
ตัด ตัดได้เนาะ
ไม่เอาไม่เอา
ตัดได้
ไม่รู้อยู่ว่าตักได้แต่ไม่เอา หนูดูการ์ตูนไปเดี๋ยวย่าป้อน เดี๋ยวย่าตักให้
ตัดได้แล้
เอาเอาเอาไหนเอาไหนอันนี้เหรอ
ว
อ่ะ อืม เอาอันนี้เหรอเอาปลาด้วย อ่ะ ว้าวโอ้อยากได้ปลาพี่น้อง อืมอ่ะดูดขึ้นไป อ้าจุดดูดดูดดูดโอ้ดูด <laughs> เออใส่อ่ะดูดโอ้ย เอออ่ะดูดอ่ะดูดดูดเอาสิเบิ่งการ์ตูนอ่ะ
แม่
จ๋า อืม เพิ่นว่าเพิ่นจับได้อ้าวย อืม เสียงสดอีแม่ข้อย อืม ซดได้ว่าน้ำน่ะ ซดได้ว่าน้ำอ่ะซดน้ำ ซดน้ำเข้า โอ้ย เสียงแซ่บหลายบ่
เจ็บใจ
แซ่บหลาย แซ่บแซ่บ เว้าดูแซ่บแซ่บ โอ้ยโอ้ย อ่ะเว้าเว้าเว้าดิแซ่บแซ่บ
เจ็บเจ็บ
แซ่บแซ่บ <laughs> เอ้ยสอนอีหล่าก็เป็นลาว แซ่บหลายเนาะ แซ่บหลายเนาะ แซ่บหลายเนาะ
ป๊าป๊าไหม
เออป๊าป๊ามายังไงก็ต้องกินให้หมดก่อน แล้วเดี๋ยวป๊าป๊ารอได้อ่ะอ่ะป๊าป๊านะเจ้ากำลังแซ่บ
โอ้เจ้าเก่ง
อู้น่าเห็นไหมป๊าป๊าบอกเจ้าเก่งอ่ะ
เจ้าเก่งเจ้าเก่งจังเลย
สดเออ แซ่บหลายหลายเพิ่นว่า อ่ะเร็วๆ
เออเก่งจังเลยโอ้เก่ง
นี่ โอ้ยอันนี้ เขาเปลี่ยนอาหารเขากินมาม่ากับปลาแซลมอนแซ่บหลายหลายเขาว่า
เออ
เขาบอกกินเองได้ เดี๋ยวนะ พูดนะต้องเสียงโอ้ย
โอ้ โอ้ โอ้ย
โอ้ย
ไม่ไหม
โอ้ยยังสิเสียดายเออช่างมันการ์ตูนนะ แซ่บหลายหลายเว้าเว้าให้ป๊าป๊าฟังดิป๊าป๊าแซ่บหลายหลาย
หืม ทำไม
อ่ะไหนไหนเราพูดลาวให้ป๊าป๊าฟังดิ
ไหนพูดลาวสิ
แซ่บหลายหลาย
แซ่บหลายหลาย
เอาเอามองกิน
ไหน
แซ่บหลาย อุ้ยฟังเสียง กินเบิดก่อนแล้วค่อยขึ้นเมื่อ
มาม่ากินไม่ดีเลยโซเดียมเยอะ
<laughs> นานๆกินที <laughs> อ่ะ อ่ะสด
อ่ะเอ๊ะเช็ดมือ
เช็ดมือเช็ดปาก
มัน
นั่นแหละก็ไปเล่น
เจ็บ
อืมแล้ว
ย่าไม่ให้ไปเล่นหนูชอบไปเล่นเม็ดไอ้นั่นน่ะ
ไม่เป็นไร
จ้า
อ่ะ สด มาม่าไม่ต้องกินเยอะก็ได้ตักข้างล่างข้าวกับปลาเยอะๆหน่อย
ตักปลามากินไหนปลา
แซ่บหลายหลาย
โอ้ย
ฮะ
ก็
เปิ้ลหิวเออ เปิ้ลก็อยากกิน
ไอ้นี่นี่
นะตักกับเนื้อปลามากินเยอะๆ
นี่ตักเนื้อปลามา
คำใหญ่ๆ แต่ใหญ่คำใหญ่ๆเลย
อ่ะตัก
เยอะๆเลยเนื้อปลาน่ะข้างล่างน่ะ
นี่เออเนี่ยตักปลามา
พอแล้วมาม่า <laughs>
นี่เอานี่ ตักเนื้อปลาไป อ่า ไม่เอาอีกจะตักเองอีก
ดูดดูดเร็วๆ <laughs> อ่ะรีบรีบกิน อืม โอ้ นี่เนื้อปลา มีทั้งปลา มีทั้งไข่ อ่ะ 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 อ่ะเดี๋ยว